นี่ครับมาเมืองชัยภูมิบางทีต้อง เมืองแห่งหม่ำครับหม่ำเนื้อ ครับ ชัยภูมิก็ซื้อเรื่องเฮ็ดหม่ำครับหม่ำเนื้อเนื้องัว อันนี้ก็ย่างเสร็จเรียบร้อย มีแจ่วพร้อมครับ มาเที่ยวชัยภูมิเขาต้องมีหม่ำ โอ้มีไส้กรอก สุดยอดครับบรรยากาศ
โอ้ยมาเดินบ้านข่าวเลยได้ เพื่อบ้านข่าวเลยครับ
อันนี้จะเป็นสงสัยจะเป็นร้านประจำที่แดน
ขอผู้สาวที่พุ่ม
มีข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่บ่ครับ
มีค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆมีค่ะ เอาจากบาทค่ะ
หม่ำฮ้อนๆมีบ่ครับ
หม่ำฮ้อนๆกับอุ่นเอาค่ะ เอาอีก เอาอีกไหมเนาะ ได้แล้วสองอ่ะเอาอีก
เดี๋ยวในที่อุ่นได้แบบกินได้สดๆอยู่นี่เลยข้าวเหนียวฮ้อนๆหม่ำไหมครับหม่ำหม่ำ
อันนี้ นั่นละมัมอ่ะนี่มัม กินได้เลยค่ะย่างแล้ว
ไม่เท่าไหร่ครับนี่
ไม่ละ อันนี้อันเจ็ดสิบบาทไอ้ไม่ไง
ครับ
อันนั้นห้าสิบ
เอาไปหาสีพอได้ซิมครับกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวจักบาทครับ
ข้าวเหนียวเอาแล้วแต่สิเอาเอายี่สิบบาทเอาสิบบาท
เอาเอาน้อยหน่อยครับพอได้ซิมมื้อซื้อ
เอาหน่อยๆเอาหน่อยๆกับสิบบาทเนาะ
สิบบาทครับ
เอา
ย่างให้มันร้อนๆได้บ่ครับเดี๋ยวซิม นี่เลยครับซุ้มย่างไว้นี่นี่อิหยังนี่
ตำหมูค่ะ
อันนี้หม่ำหมูบ่ครับนี่
กระมัมเนื้อมาค่ะเนื้อมัมหมู
ครับเอาน้ำหม่ำเนื้อนะครับ เดี๋ยวมาชิมมังบ่เคยมาเที่ยวชัยภูมิ
น้อยเนี่ยไง
ซิมก่อนครับต้องซิมก่อนเด้
น้อยเนี่ยไง น้อยบ่
เอาเอาน้อยครับเอาราคาถูกครับ
ค่ะ
ข้าวไก่ครับ
ไม่อยู่ ข้างในไม่ใช่เหรอ ไม่จ่ายไม่จ่าย
อันนี้ยังครับนี่ ปิ้งซีนครับ
เศษเนื้อค่ะยังมาสุกสุกไป
ซิมมาได้บ่ครับ
ซิมไรอยู่สุกเลย
<laughs>
โอ้ตายตาย
มาเที่ยวบ้านพี่แดนครับมื้อนี้ก็เลยได้มาชิมบรรยากาศหม่ำชัยภูมิ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อนครับขอชิมก่อน ว้ายแซ่บเลยนะครับ เอามีเห็ดเพาะมาครับฤดู
โอ้เฮ็ดพอหลายเมื่อกี้ร้อยเดียวนี่เนี่ย
ฝนตกเมื่อคืนนี่ได้หลายเลย
โอ้หลายหลาย
ครับ
ร้อยหนึ่งเนี่ย
นี่บ่ครับร้อยหนึ่งไอ้ซ้ำนี่บ่
เออร้อยหนึ่งควรดีไปดิ
อิ่มแล้วครับป่นบ่ครับ
รู้จักคนแท้แสดงว่ากินเป็นเนี่ยเนาะ
จักเว้ยครับจักเว้ยอยู่กาฬสินธุ์ครับ
เจ้ แสดงว่ารู้จักคน
ครับ ครับผม
อันเพราะนั้น แม่แม่เอามาพัน
เอาใจเลยครับหม่ำขอหนึ่งครับ ข้าวเหนียวสิบบาท
มัมมัมห้าสิบ
ครับ
ฮะ เอาเท่าไหร่ก็
มาซิมเมืองชัยภูมิทั้งทีต้องต้องซิมหม่ำครับต้องลองสัมผัสบรรยากาศ ขึ้นชื่อเรื่อง หม่ำงัวหม่ำขึ้นเนื้องัวอยู่แล้วครับ อันนี้ของแถมด้วยนี่
จ้า
อันนี้ยังครับนี่เนื้อแห้ง
อันนี้เนี่ยแห้ง
แม่แม่ละสองอะไรแม่ละ
ตาอยู่ร้านขายยังครับมีส้มตำพร้อมบ่ครับลาบก้อย
มี มีลาบก้อยมีส้มตำค่ะ
ครับเดี๋ยวมารอบหน้าฤดูก่อนอันนี้เขาจะเฝ้าอยู่ใครผ่านมา
มีทุกอย่างทุกแนวอาหารต้มยำต้มปลามี
ตอนนี้ยุดมองไหนครับนี่
ช่องสามหมอ ช่องสามหมอ
ท่องสามหมอ
จ้ะช่องสามหมอ
ซ่องสามหมอ
อ่าจ้ะช่องสามหมอ
คือคือแถวบ้านผมเลยแต่ว่าอำเภอวังสามหมอครับตอนนี้ซ่องสามหมอ
อันนั้นอันนั้นอยู่อุดร
อ่าโอเคครับ แสดงว่าหูจักอยู่
จ้ะ
ยากจัง
หั่นให้นะครับหั่นให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมอยู่หน้าร้านแป๊บนึง
ขอไหนเพิ่นไป
เท่าไหร่
ยังไม่ได้ทอนครับให้
สามสิบสี่สิบ
เดี๋ยวขอชิมอยู่นี่ครับ นี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆต้องชิมอยู่หน้าร้านครับมันยังมาตรฐาน สับสดๆ บ่มีพริกแถมให้บ่ครับ
นี่จ้า
เขาเอาพริกสดๆให้นะครับ เดี๋ยวซิมหม่ำชัยภูมิครับมาเที่ยวทั้งที่ต้องลองเบิ่ง ต้องได้ลองครับ
ก็หกสิบใช่ไหม
อันนี้สี่สิบบาท ต่างช้อนค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับครับร้อยหนึ่งในทอนสี่สิบบาทได้ถึงข้าวเหนียวได้ถึงหม่ำ เดี๋ยวขอชิมฮ้อนๆให้เบิ่งครับ
ชิมลองดู
แซ่บครับยอด
แซ่บปะ โอ้หนัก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 
เอาเชียครับ
ง่ายเนาะเอาง่ายเว้ย
เป็นไง
อร่อยไหมคะ
อร่อยแซ่บครับ แซ่บมาก เดี๋ยวคำหนึ่งครับ
ถ้าเที่ยวหน้ามาแวะใหม่นะคะเด้อ
ครับเดี๋ยวสิแวะมา แซ่บมากครับ ขอร้องทองครับ ผมครับเฝ้ามือแล้วถึงขึ้นมาครับ นี่แห้งแซ่บเลยครับผมว่า
แซ่บแซ่บนู่นแซ่บ
ยอดเลย
นี่แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวซิมต้องซิมครับต้องซิม ไว้นะครับไม่รับเดี๋ยว อันนี้สดๆครับนี่
มาใช้รู้ต้องกินตาม
หม่ำทุงเลยรุ่นนี้
พอดีเลยเนาะ
นี่ครับคือหม่ำสด
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีความสุขจริงๆ
แค่จะบอกให้เป็นลมเลยก็
ที่ยังกระไดยา
เป็นทาง
ๆแซ่บมาก
ไอ้จะลงเลยกับสวนทางไอ้เจ้า
ครับแซ่บครับ